จริงๆก็คือน่าจะเป็นส่วนที่เรียกว่าต่อพ่วงเลยนะฮะเออนะฮะ
ส่วนท้ายส่วนท้ายอ่านะต่อพ่วงเห็นไหม
อ่า
นี่ก็แต่งสีสันมีคนนั่งด้วยนะเหมือนเหมือนวิ่งควายสมัยเก่าเลยนะ
อ่า อ่า
อ้าวนายชาญพวงเพชรกล่าวว่า ไอ้การจัดคู่การการแข่งขันรถกระแทะในครั้งนี้เนี่ย
ท่านคงไม่เสียงขนาดนี้นะเสียงท่านหล่อก็เยอะนะ
อ่ะ อันนี้ผมตื่นเต้นนะบอกว่ามันแข่งขันกันสนุกสนานเหลือเกินนะเขา
อ๋อ อ๋ออันนี้รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นโม modify เลยโอ้โหเต็มเหนียวเออ
นี่ เห็นไหมเล่าไปกันฝุ่นกัดเลย
อ่า
อันที่ผมจัดการแข่งขันขึ้นมาเนี่ยนะ
อ่า
อ่าเพื่อจะให้รถกระแทะเนี่ยมันคงอยู่ทั่วชาวปทุมคือสืบไป
เออ
ซึ่งรถกระแทะนั้นเนี่ยเป็นรถที่ชาวเกษตรกรเนี่ยเขาใช้ในการประกอบอาชีพทำไร่ทำนา
เออ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งอันนี้ เออ
เขาจะ modify หลากหลายแบบนะเออเพราะฉะนั้นมันก็จะมีรุ่นแข่งแข่งกันไปนะมีรุ่นประกอบ
เออหลากหลายแบบนะฮะ อ่า อ๋อนี่ทำเป็นรถแข่งจริงแล้วนะเนี่ย
อ่ามีมี
มีเปิดฟรีไฟเออมีไฟสัญญาณโอ้โห
มี smoke ด้วย smoke <laughs> เออ
มีควันโอ้โห
ไอ้นี่ที่ฝุ่นการที่เครื่องไม่ออกนะ <laughs> ไปแล้วอีกคู่หนึ่ง
เอ อ ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนก็เหมือนกัน
บอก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 
แตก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 แต
เสียงมันจะบันประมาณนี้นะครับ เนี่ยการแข่งขันก็แบ่งออกไปเจ็ดประเภทนะคือประเภทสี่ล้อเกียร์นั่งขับนะประเภททั่วไปไม่
อ่ารถโอ้โห โอ้โห อันนี้ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะฮะเออนี่หมุนแล้วฮะ
จำกัดเครื่องยนต์ โอ้อันนี้ประเภทเครื่องยนต์
โอ้
standard อาร์
ผมนึกถึงหนังสมัยก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วหนึ่งเมลกิฟสันเล่นชื่อเรื่องแมดแม็ก
ที เออ เหรออืม
เออแมดแม็กนี่เขาก็จะมีรถแปลกๆอย่างเงี้ยนะฮะเออ
เออ แล้วก็ยังมีเรื่องพวกประเภทเครื่องยนต์คูโบต้ามีเทอร์โบด้วยนะ
พะวงผู้ร้าย นี่แหละนี่นี่ประเภทนี้นะดูเนี่ย
เออนี่นี่ไปแล้วมา
มันดูดูไม่ใช่รถกระแทะนะเนี่ยลุง
นี่อันนี้กระแทะอันนี้อันนี้อันนี้
อ่าอันนี้กระแทะไอ้เมื่อกี้เนี่ยดูไม่ใช่รถกระแทะมันดูเป็น
อันนี้แต่งอืม
มันดูเป็นรถ racing เล็กๆเขานะฮะเออ
เออนี่แต่งรอบแล้วแต่งรอบแล้วโฟคาร์ดนะ
เออโฟกัสเออโกคาร์ท
เออ เออไปแล้วมา สารพัดนะ
เออดูเป็นโกคาร์ทชัดๆเลยเมื่อกี้เนี่ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่ากระแทะเนี่ยกระแทะของจริงเนี่ยอย่างเนี้ย
โนบิ๊กคณะ สนุกสนานนะครับอื ม อ่า
อันเนี้ยกระแทะของจริง
นี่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 อันนี้แท้
ตัวพ่วงหลังมันเนี่ยเป็นกระแทะ
นุก นุกนานนุกนานโดยผู้ชนะการแข่งขันในแต่ละประเภทนี่ก็จะได้รับรางวัลและก็เงินจำนวนหนึ่งนะ
เออ ฮะ
ทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีก็จะได้
ทำไมได้น้อยจังอ่ะได้เงินแค่จำนวนหนึ่งเองอ่ะ
นะ <laughs>
ทำไมได้ไม่ได้เงินจำนวนหมื่นหรือว่าจำนวนแสนน่ะมันได้แค่จำนวนหนึ่ง
จำนวน จำนวนหนึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนอันนี้เขาก็ไม่ได้แจ้งมา
อ๋อ ผมว่าเอ๊ะจำนวนหนึ่งว่าได้น้อยไม่คุ้มกับการมาแข่ง
พอดีนักข่าวดูแล้วว่างานนี้ไม่มีแจกซองก็เลยรีบกลับ
ว้าว